ง หลวงลุง
โอ้ย
ทำอะไร ทำอะไรครับผม
เออเป็นการเป็นนั่นแหละ
สาธุ
เออ
ไอ้ สามสิบ ธันวา ไอ้สิแจกข้าวหาตา
ที่มันว่า
ทางบ้านหน้าให้มาบอกพ่อครู่
เป็นจังไดเนี่ย
ก็เลี้ยงเทศแล้วก็ปล่อยธง
เห็นเวลาเดียว
เพียงเวลาเดียวครับ
ที่วัด
ครับ
สามสิบ
สามสิบธันวา มีงานไปทางไหนบ่ ผิวคือเตียกเนี่ยบ่ถ้าโลชงโลชั่นนี่คือบางลงแท้ บางลงหลายแท้
เออ
จักปีแล้วนี่
หกสิบกว่า
หกสิบนึงบ่
อืม เยอะไปแล้ว
อันนั้นไปทางไหน
ไปบ้านไม่ใช่ค่อน
อ๋อเขาเฮ็ดอยู่วัดไปอยู่บ้านบ่
เออเฮ็ดเจ็ดวันอยู่บ้าน
โอ้
วัดอยู่ป่า
สามสิบธันวานะ
เออเดี๋ยวลงไปให้
โอเคครับครับ ลงไปก่อนสาธุ
โอ้โหดีแท้เนี่ย
ว่าสิเอามาหาบ่ทันได้เอามาหา
มีรถเลาะบ้านเลาะเมือง
เบิ่งอยู่เหรอ
เห็นอยู่
ว่าสิเอามาให้
เออเออเออ
เดี๋ยวเอามาให้
เบิ่ง
เอามาเจิมก่อน บ่ทันได้เจิมอยู่บ่มีเวลา
ว่าผู้ใดเส้นเลือดแตกยังบ้านพวกที่อยู่ไหนนี่เลย
ผู้ทางไหน
เห็นลงคลิปอยู่นะว่า
โอ้ไปทางเขาจะกันมา ไปยามเขากับไปแจกของไปสำรวจไอ้เซียบิ๊กแล้วเซียบิ๊กอะเอาของไปอีกมือนึง
ว่ามันแถวนี้เนาะ
บ่ทางนี่ก็เดี๋ยวสิมาเบิ่งอยู่
เออ
เออมีบ้านหลังใดบ่
เห็นเบิ่ง นี่อยู่ในโซนเห็นเบิ่งอยู่เลย
เออเดี๋ยวหนุ่มมาเบิ่ง ล่านะ
ไป
เออ